ใช่บ่บอก
โอเค
อร่อยมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับเมื่อนี้สีมานำเสนอเมนู ไก่ใต้น้ำสูตรอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อเครื่องปรุงมีหยังแน่ครับนี่ข่า ข่านะครับใบมะกรูดตะไคร้ นะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับแล้วก็หอมแดงแล้วก็มะเขือพวงแล้วก็อันนี้เป็นหอมผักชีแล้วก็ใบเลื่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เฮาสิไว้ตบท้ายครับอันนี้อันนี้หมู่นี้เฮาสิโขลกใส่กันหมดเลยครับ ครับไปโขลกพริกกันเลย เฮาสิ โขลกให้มันแหลกๆพอหยาบๆนะครับเนาะ เฮาสิใส่เกลือไปใน อันนี้จักหน่อยนะครับเนาะ อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิโขลกพริกให้แหลกก่อนครับ นี่ครับ เครื่องเฮาตำเสร็จแล้วเนาะ นี่ ใส่ไปเลยครับ จวด เลย นิดนึงครับเสียดาย เครื่อง ใส่น้ำล้างครกไว้นะครับ เอาน้ำดอกใส่ไปจังน้อย แค่นี้พอครับ โอเค เดี๋ยวจะปรุงแล้วครับ แข่งเดี๋ยวหอมห่อไว้ตบท้ายครับ ให้ตับแข่งเลยขูดลงมาไปยัง โอเคอันนี้ไว้ใต้ตบท้าย ปลาเลย เออโอเคตัวทัวกับพ่อครับ ช้อน ยางนะครับ หนึ่งช้อน รสดีครับครึ่งช้อน หอยครึ่งทัพพี ซีอิ๊วขาว หนึ่งทัพพี แค่นี้พอครับเครื่องปรุงใส่แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วครับ เดี๋ยว เราจะคนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ คนให้เครื่องมันเข้ากันครับ น้ำเอาเจาะหน่อยหนึงเด้อพี่น้องให้มันเป็นไหนนั่น เดี๋ยวขอคนก่อนเด้อ ครับอันนี้เฮาคนเสร็จแล้วเฮาใส่หม้อครับ ใส่หม้อเลย หม้อหนึ่ง อู้แค่บาทตัวหนึ่ง ตัวนี้ประมาณโลเจ็ดขีดครับเนี่ย เต็มหม้ออันยาเลย โอเคครับนี่เฮา ก็ตั้งไว้ครับ ผู้ใดมีแก๊สก็ใส่แก๊สด้วยครับเด้อผู้ใดมี ไอ เตาเตาถ่านแห่งได้ดีครับนี่ ตั้งแก๊สครับเดี๋ยวเราจะเอาหม้อมาใส่นะครับเนาะโอเคครับอันนี้น้ำนะครับ ใส่จานมาครับนี่ ปิดไปเลย วันนี้เขาจะหาแนวปิดนี่นะครับเดี๋ยวไปเอาแนวปิดก่อนเด้อ นี่ครับกระดาษทิชชู่เขาเอามาปิด ปิดไม่ไม่ให้มันไม่ออกได้ครับชุ่มน้ำชุ่มน้ำปิดไปเลยครับ เลย ให้มันออกเลยครับไม่ให้มันฟิวครับ ปิดไปเรื่อยๆครับ ใส่แก๊สกันเลยครับแล้วก็จะเป็นของฟืนกันเลยไอ้นี่แก๊สใส่แก๊สอ่อนๆเอา ไก่ตีนี่นะใช่ไหมไอ้นั่นตัวเยอะครับไก่ตีเนาะมัน
หยาบ
นะอันนี้อยากต้องต้องตีกันสูตรนี้ไปกันไป โอเคครับนี่เฮารออีก เปลี่ยนน้ำมันนี่ครับสามเทือ เอาไปกินเลยเลยครับสูตรนี่แซ่บรับประกันพี่น้องเอาไปลองเห็ดเลยนะครับเด้อ โอเคครับหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเขาติดตักน้ำแรกออกนะครับเนาะ เก็บแบบนี้สามสามน้ำเลยครับเด้อ ตักน้ำพอนออก ผู้ใดมีน้ำแข็งแข็งได้ดีครับ โอเค ไม่เข้าไปครับ อีกสองน้ำกินได้เลย โอเคครับเสร็จแล้วครับ ว้าว เดี๋ยววิธีก่อน นี่ตักเส้นนี้เราไปห้องเนาะ อืมครับพี่ว่าหน่อย หอม อันนี้เลย มาพี่น้องมาเบิ่ง หอมห่วยห่วย ว้าเอาดูจานลูกใส่จานนี่ ตามเลย แต่บานนุ่มๆพี่น้องเอ้ย หอมหอมไหม
อือฮึ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่ไหลขนาดปะ
โอเค โอ้หอม สูตรเด็ดครับโอเคครับ